ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทั้งช่องเกตู่พารวยเนาะค่ะมื้อนี้เกตู่พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามตอนแนวทางของอยู่ทางบ้านเนาะจ้ะเนาะไอ้คุณแม่ถนอมเพิ่นได้ข่าวว่าหลานเพิ่นนั่นได้ยินนกฮ้องอยู่หน้าบ้านว่าซั่นว่าได้ยินนกฮ้องอยู่หน้าบ้านว่า22ว่าซั่นพี่น้องคะจ้า22ว่าซั่นบัดนี้เจตูก็พาพ่อแม่พี่น้อง FC เข้าไปถามเบิ่งคำเว้าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณเด้อจ้ะเด้อในการรับชมเนาะจ้ะเดี๋ยวเจตูสิพายางไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเว้ากันเพิ่นๆเดี๋ยวจักอีกสักครู่ก็ฮอดเพิ่นแล้วพี่น้องอีกสักครู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเด้อจ้ะใจเย็นๆค่ะ ยังไงก็ได้ตัวเลขได้ยินข่าวว่าบอกมาสองงวดสามงวดแล้วพี่น้อง แต่ว่ามือนี้งวดนี้เพิ่นฮ้องก็ฮ้องมือวันศีลว่ามือวันศีลว่าฮ้องสองมือว่าซั่นว่าเพิ่นว่าหรือว่าแม่นใกล้เขาประดับดินแล้วญาติพี่น้องที่เสียไปแล้วอยากได้เขาประดับดินเลยมาบอกเลขบ่ซั่นนะเพิ่นว่านะในความคิดของเพิ่นในความคิดของผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะจ้ะเพราะว่าการนกฮ้อง22ว่าซั่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าจริงเท็จส่ำใดเฮามาไปฟังนำกัน พี่น้องไปฟังนำกัน ว่าเพิ่นสิเว้าว่าจั่งใดอีกเนาะค่ะเนาะสำหรับเจตูกะอยากให้พี่น้องไปได้ยินจากปากเจ้าของเนาะจ้ะเนาะไปได้ยินจากปากเจ้าของคันได้ยินจากเจตูกะบ่มั่นคงปานใดไปฟัง เพิ่นเว้านำกันค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ไปค่ะ เข้าไปฟังนำกันค่ะ
22มื้อเช้าเลยบอกไปอีกบักลาไปแม่ อันมันมาบอกอีกไป อีแม่มันบ่มาดอกคำให้สองเที่ยว่านะ
โอ
นก้ฮ้องบ่ค่ะ
นกมันเว้าภาษามันแต่ว่าบักตัดมันว่ามันได้ยินว่าเป็น22
โอ้นกฮ้องบัดอันนกฮ้อง แต่ว่าหลานน้อย อายุจักปี
โอ้ยมัน5 ปีนี่หนึ่ง
5 ปี
มันบ่ฮู้จักตัวเลขดอก
ติ
ภาษาเด็กมัน
เอาเราอันนกฮ้องอยู่เฮียน
นกฮ้อง
อยู่หน้าบ้านต้นหมากอันหมากลิ้นจี่แหม
นกฮ้องอยู่อั่น
ต้นหมากลิ้นจี่หน้าบ้านแหม
ข้างบ้านอยู่หลังบ้านวางสิ้ก็ได้
โอ อยู่หน้าบ้านอืม
อยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านก็ได้หลังบ้านก็ได้
เมื่อมันอยู่หน้าบ้านเนาะ
มันอยู่หน้าบ้านต้นมักลิ้นจี่เล่าอยู่หน้าบ้านเห็นอยู่เห็นอยู่
มาต้นหมากลิ้นจี่แม่ยายอยู่ห่มนั่นแหม มันเลยว่า
22 มันบ่ได้กลับดอกซื้อโลด
เออเขาเรียกว่าอีหละบักลาคันท่ามันบอกบักลาคือบ่บอกว่าสิเฮ็ดบุญหาพ่อรองอยู่มาบอกอีกโลดข่อยคิดว่าสิแม่นบักสำรองมันลึงกันครับ
เอ้า พ่อใหญ่ร่องตายบ่
น้องชายเด้
เอาเลาตายแล้วบ่
ตายแล้ว
โอ้
ตกตึกกูเลยว่าเอาวันไกลบุญเขาพระดับดินเธอสิอยากกินข้าวนำติสะดอก
ตกตึก
ตกตึกตะเหิ
ก็เลยมาบอก
เออ
งเดี๋ยวนี้
ฮะ
ตกตึกตะเหิง
เอาก็บังข่อยเฮ็ดงานศพมันเด้
เอาหอยหวานกล้วยไก่สู่บ่แม่
นี่น้องข่อยตกตึกตัวตกนางลานตกนาน3 เมตรหนึ่งมันหังตาย
ว้าย
ปกติบ่ตายเด้ตู่มันเอาไล่หัวลง
ถึงคาด ถึงคาดเนาะ
แม่น
บัดนี้อันผู้หลานน้อยนี่เป็นลูกผู้ใด
ลูกบักตุ้ง
โอ้
ลูกน้องชายน้องชายติดผู้หลาไปน้องชายติดผู้หลา
ลูก โอ้เพิ่นมาอยู่นำ
บัดนี้
อืม
อยู่นะมันหัวจะมาอยู่ได้2 ปี 3 ปีนี่แหละ
อันได้ยินเสียงนกฮ้องวางใดก่อ
เอามันว่าอีแม่นกมาบอกเลขบักตาด
บ่
บอนบอกว่าจังไดผู้แม่ปานนั้นค่าเขียนหน่อไม้บ่สนใจมันเนาะ อันก็ยังว่ามันมาบอก22อันผู้แม่เลยว่าเฮ้ยมึงบ้าเลข2เนาะอันมึงบ้าเขียนหนังสือ2บ่ได้ติตัดมันบ่แม่นดอกแม่ อันละว่า22เนาะ อันจะได้เขาเรามื้อวานยามมื้อแลงมื้อวานยามมื้อเช้าเวลาเก่าเด้ยาย
อืม
ออกไปอยู่ต้นหมากนั่นอีกคือเก่า
ฮ้องยามมื้อเช้าบ่ค่ะ
แม่นห้องยามมื้อเช้า
ฮ้องซุมื้อ
มันห้องยามมื้อเช้า
โอ้ได้ยินซุมื้อ
มันโทรแต่บอก2มื้อหนึ่งดิเตมันบ่ได้บอกหลายมื้อมันบอก2มื้อหนึ่ง
โอ้ฮ้องก็บอกสองมื้อสดๆร้อนๆ
แม่นเขาจะบอกว่าเออมื้อเสาร์อาทิตย์เออเสาร์อาทิตย์2มื้อ
มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะ
คือมื้อวันจันทร์บ่ฮ้องวันจันทร์บ่ฮ้องเอ้า วันศีลวันศุกร์คือวันหยังตู่
วันศีล
อือ
ศีลแปดบ่แม่น
ศีลแปดคือศีลหยังคือยายว่าหั่นเหรอ
วันศุกร์บ่
อืม
ศีลแปดวันศุกร์
ศีลแปดศีลแปดว่าหั่น
วันศุกร์คือวันพฤหัสวันศุกร์
มันได้ยินวันเสาร์วัน
เพราะว่าวันที่15นี่เป็นศีลใหญ่
อืม
เพราะว่ามันมาบอกแค่ว่าอันวันอาทิตย์วันอาทิตย์กับวันจันทร์วันอาทิตย์กับวันศุกร์2มื้อหนึ่งเนาะ
อุ้ยบ่แม่น15แหม12 12วันแม่วันศีลใหญ่
ก็มันศีล
วันแม่ท่วมวันศีลยังว่าอันพากันไปสวดมนต์ก็คิดยากอยู่นี่
อืม
เว้ยคืออยากหยัง
วันแม่ เอาก็อยากมาพี่เนาะ
โอ้มาหายาย
แม่นแต่ว่าได้มาแล้วล่ะว่า ได้มาแล้วมันก็แล้ว
มาแล้วก็แล้วไปซั่นล่ะมาแล้วเราก็ดีใจดอกยาย คันถ้ามันเป็นคือหยังบุญก็สิไคอยู่
นกฮ้อง22
ป้า 22
เดี๋ยวนี้คนน้อยไปโอ้บ่ได้ไปโรงเรียนดอกเนาะ
ลง ไปแล้วเนาะ
ไปไส
ไปโรงเรียนนี่เด้
บ่
ไปโรงเรียน เขาบ่รู้จักตัวเลขดอก
22 22ว่าติ
เออ
โอ้ให้เงิดแท้เนาะบัดทีนี้เนาะ จ้าพี่น้อง FC ค่ะได้ยินแล้วเนาะค่ะเนาะคุณแม่ถนอมหลานชายหลานหลาหลานชายหลาเล่า ได้ยินเสียงนกฮ้องอยู่อันหน้าบ้านว่าซั่นว่าเด็กน้อย5 ขวบพี่น้อง22 22ว่าซั่นพี่น้องคะอันนี้เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเอาไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทาง ให้ใช้ วิจารณญาณเอาเนาะจ้ะเนาะมักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะจ้ะซื้อง่ายคัก22พะนะพี่น้องเอ้ย จัดได้เลยค่ะถ้าชอบจ้ะถ้าบ่มักกะเลี่ยนผ่านนกเนาะจ้ะเนาะถ้าตีนกใส่น้ำกะนกเนาะจ้ะเนาะนก จ้ะ FC เอาไปพิจารณาเนาะจ้ะเนาะนกหนึ่งตัวมาฮ้องอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่า22 22แต่ว่าคนที่ได้ยินน่ะเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะแต่สำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านจ้ะเลขทุกโตเป็นเพียงแนวทางให้ซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องค่ะ
เสือเด้อลูก เจ้า สองสองคุณแม่ก็สั่งเขาไปซื้อในเน็ตอีกคุณเด้
ซื้อรถเด้อค่ะเด้ อ
22ว่าติ
จ้า 22
22
22ได้ทั้งล่างทั้งบน
อืม
ป้าดได้มาแต่ใส่คือคักคือแหน่จ้ะ
จุดธูปแน่ซึ่งทะเบียนรถพร้อม
ทะเบียนรถอยู่เฮียนนี่บ่
เออนี่รถคันนี้เลยมันแต่ว่ามันเป็นเลขกลับนะ ถ้าเป็นเลขอันใจคือหนึ่งของเขาไหม
โอ้ โอ้ทะเบียนรถคันนี้
495
495
อืม
495โอนเป็นโตโตด
แม่เป็นตัวโต๊ดเขา
วันนี้ล่างเด็ดล่างได้มาแต่ใส่ได้มาจัง
จุดธูปได้54541
541
อืม
โอ้ ปาดแล้วงวดนี้เด้ฮะนี่
เขาข้าเจ้าถือกับของบ่ถือกับของบ่ได้ซื้อแม้ว่าเออว่าบ่ซื้อก็คือบ่ซื้อเลย
เต้ ให้เขาเจ้าเจ้าของบ่เอา
แม่น แม่น
บัดนี้งวดนี้เด้เป็นจั่งใดงวดนี้
งวดนี้ก็ จักจั่งใดบ่
คิดมักตัวใด
ฮะ
คิดมักตัวใด
มักบ่
เออ คิดมัก
มีศูนย์บ่
ห่วย อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะของบ่มีหากเนาะ
ฝันเห็นคนตายดีดี
ฝันเห็นคนตาย
อืม
ห่วยบ่แม่นสิแม่นแล้วบ่
หามีนอมบ่
เออพายายไปหาหมอของก็มา
กล้วยไปแต่เรากินแล้วทุกวัน
เรามีเงินอยู่เอาให้เราแล้ว
เมื่อเช้าไอ้ลุงไปว่าจะไปถามเราบ่อยู่
เราบ่อยู่มีแต่พ่อใหญ่ไส้อยู่
ว่าไปหาหมอว่าซั่น
ฝันเห็นคนตาย
อืม
ห่วยฝันเห็นคนตาย เอาผู้ใดตาย
ตายก็เป็นศูนย์นะ
เนาะ
ตัวหางว่าตาย
แม่ยายม่วนสิตีวางใดคนตาย
ผู้เฒ่าเลย
เอาไอ้แก๊กทะฝันไหม
เล็กน้อย
เด็ก
เด็กน้อยตายแม่แม่นเลย
ผู้ใดฮะนี่ลูกใครฮะนี่กามา
ยายแจ๋วนะ
ลูกยายแต๋ว
ยายแจ๋วยายแจ๋ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
โอ้ลูกยายแก้ว
เล็กน้อยรุ่นนี้มันก็สิเป็นอันนั้นแหละนะเราเป็นนั่นเด้
ตายหมดเฮียน
มันบ่เป็นนั่น
ผู้หญิงหรือผู้ชาย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
004แต่เล็กน้อยเล็กน้อยนี่
บ้านตายอยู่เฮียนเขาบ่
เป็นศูนย์ก็ได้แต่ว่าเป็นหนึ่งก็ได้เพราะว่าถ้าตายแต่มันบ่ได้ตายน้ำแม่นบ่
บ่ ตายอยู่เฮียนเขาตีสันดอก
แม่ตายอยู่เฮียน
โอ้ยบ้านเลขที่นั่นแหล้ว
เออกับบ้านเลขที่เขา
บ้านเลขที่นั่นแหล้ว
บ้านเลขที่แก้วตัวใดวะ
ตัวใดล่ะฮึ
บ่ฮู้เด้
74บ่คือ79
ตัวใดก็74 74
70 โอ้มื้อนั้นเขามาถามแม่นตัวใดอันผู้ใดมาถามเลขที่ 7บ่ 79ทั้งแม่แก้วบ่แม่น97บ่แม่น97ติมื้อนั้นทั้งแม่แก้วบ่แม่น79 บ่
แต่ละเมื่อนั้นเขามาถามอยู่ 79คือ ว่าจะแน่ว่าเมื่อนั้นนั่นเราจะแจ้งเหรอ
อันที่เขามาถามมัน
ฝันว่าจังใดจะเจ้าตายสามคน
นั่นแล้ว ตายอยู่เฮียนเลย
แต่ว่าเด็กน้อยรุ่นนี้
แม่นอยู่เฮียน
แสดงว่าแม่น
มันหันเพราะว่าหันรุ่นนี้น้อยมันสิเป็นหนึ่งแต่ว่ารุ่นนี้มันต้องเป็นศูนย์
บ่ตายอยู่เฮียนเดิ
ตรงนี้ก็ถึงเบิ่งบ้านเลขที่เนาะ
บ้านเลขที่นั่นแหล้วตัวใดล่ะฮึ
เอาเพราะมัน บ่แม่นมื้อนั้นเขามาถามว่ามันปาไป
ว่าเจ็ดเนี่ยนะบ่รู้ว่าเจ็ดหยัง
97 97 บ่ 97ก็ 79เพราะว่าบ้านเลขที่แม่ยายแก้วมัน79หรือ97ว่ะ
97 คือ 79 ไปยังคุณพ่อ
ที่อัน
เอาทั้ง79ทั้ง97โลดเนาะ
เออตัวนี้แหละเพราะว่ามันมีสองเพราะว่าทั้งแม่แก้วนี่
อืม
ทั้งแม่แก้วของมันเป็น79 97นี่เพราะว่ามื้อนั้นเขามาถามว่าเออเฮียนหลังอันของไอ้เจ้านั่นล่ะ นั่นล่ะมันก็สิสองตัวกลับกันคือเก่า 79 97คือเก่า
บ่ 79บ่79ก็97 เนาะ
เออเพราะว่ามันก็ซื้อกลับคืออยู่แล้วเพราะว่ามันมื้อนั้นเขามาถามว่าเออบ้านเลขที่มันก็เลยบอกไปหั่น
จ้า
ว่า 97ทั้งแม่แก้วนี่มัน79หรือ97นี่มีสองหลังแหละเพราะว่าบ้านเลขที่ซับกัน
อืม แนวเพิ่นฝันเนาะไอ้แก๊กฝันว่าเด็กน้อยตายสามคนตายอยู่เฮียนเพิ่นเนาะ
เออ เพราะว่ามันก็สิ เบิ่งบ้านเลขที่
บ้านเลขที่นั่นแหล้ว
ถ้าเทื่อมันก็เป็นนิดหน่อยมันตายมันก็เป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็น 04เป็นจังซี่น่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อังเทียก็เป็น 1001 ทั้งผู้หญิงผู้ชายตาย เอ้า ขอบคุณน้ำมวนหลายๆค่ะจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า อันพูดถือ
บัดนี้อันคุ้มเฮาได้บ่ฮะนี่
บ่มีผู้ใดก็ซุมแต่แค่เจ้ามือเขาเจ้าซื้อผู้อันฮู้พวกมุญยมอนขนาดเพิ่นไปเห็นเขาเจ้ามาซื้อนั่น เขาเจ้ายังบ่เอาแล้วเอา40พุ่นนะ
หมาคาบ
เออเขาเจ้าเฮ็ดให้หมาค่ะ
ก็ถูกหลายวันแล้ว
คือคักที่เขาเจ้าถือหลายงวดเด้
บ่ แล้วบัดทีนี้อั่น
งวดว่าหันเพิ่นเจ้าได้114บ่
ได้14
หกอัน
641
อันนึงเออ 641บัดนี้กลับอันนี้หยังก็94เขาเจ้าก็
641 เพิ่นให้เฮ็ดคลิปบ่ฮึเพิ่นให้เฮ็ดคลิป
คือคักเนี่ย บ่รู้
ก็ถูกทุกวัน
กับพวก หมู่ยายหมอนยายสอย
โอ้หมู่ยายหมอนน่ะ
เออหมู่ยายสอยนี่แหม
โอ
แม่นห้มู่ยายสอยบ่ที่ว่าซื้อ
ครับ ช่วยได้20,000
ไปก่อน
เยอะเลย
ยายสอยได้เท่าใดก่อนจ้ะ
งวดอันงวด
ได้เป็นแสนเลย
ว่าหัน
บ่ ถูกคัก
เขาเจ้าคือว่าได้หลายงวดแล้ว
เออได้หลาย
เขาเจ้าได้หลายงวดแล้วเด้
ไอ้โถได้หลาย
ซุ่มนั้นเขาเจ้าก็สิถือเออคนซื้อโถนสิอันนั้นซื้อโถบ่แม่นอันตัวอันยายหมอนบ่
โอ
บ่ยาจู
บ่ ผัวไอ้รัดต้น
หวยจู
หัวใหญ่
เออผัว
โอ้
โต
จูน่ะผัวยายจู
บ่ โอ้ผัวยายจู
ดองเขาอยู่นี่ไหม
อันนั้นดอนเขาอยู่นั่นเออบ่โถน่ะผัวยายจูผู้คนขายลาบได้จี
อืม โอ้เขาเจ้าได้หลายคักแต่ว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดคลิปบ่น้อหมาคาบ
โอ้ยยังว่าถือยามใดก็ยินเขาเจ้าว่าถือคัก
งวดนี้คาบไปฮึ
บ่
เขาเจ้าว่า
ด้วย
ได้
เที่ยงบ่
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งให้หมาคาบเลขได้น้อ
เข้าใส่ขวด
เขาเจ้าก็สิมีวิธีเพิ่นอยู่ล่ะเนาะมันจังค่อยนี่
เอาเฮ็ดใส่จั่งใดเจ้าเห็นบ่
บ่
เพิ่นสิมีวิธี
เขาขวดเบิ่งเลย
จังว่ามาโอ้ยว่าต้องมีตำรวจบัดนี้คุ้ม อันคุ้มเขาคือจังโมยินตาแต่ตาจะยกคุ้มหมู่10คุณน่ะ
เออ
เดี๋ยวเบิ่ง
ถูกหลายครับ
อันแมวไอ้น้อยเป็นจั่งใดหั่น
แมวนี่เป็นจังไดบ่แมวนี่ก็ได้
เงียบแล้วแต่
อีวันเออ
อีอ้วนเพิ่น
อันกับมีดที่ดีกับเพิ่นพากัน
จ้ะ
บ้านไม่ติด
ค่ะพี่น้อง FC ค่ะอันนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะจ้ะเนาะ
ถูกหลายหมู่สิบ
ท่านใดที่เข้ามาแล้วคันมักกะจังจัดเนาะจ้ะเนาะคือจังว่า เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยตายอยู่เฮียนตายเมิดเฮียนเมิดซ่านตายอยู่เทิงเฮียนว่าซั่นว่าบัดนี้บ้านเลขที่ของเพิ่นก็เป็น79หรือว่า97นี่ล่ะเนาะพี่น้อง
97 นี่ล่ะเพราะว่านี่เขามาถามอยู่เพราะมันมีสองหลังกันเขาว่าซื้อ97 มันก็ได้กลับอยู่แล้ว
จ้า เอาจังใดจังใดเฮาก็ต้องซื้อกลับอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ
97 ว่าแม่นโต
7997เนาะค่ะ FC ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะ
เอาศูนย์เอาศูนย์มาใส่เลย
ทางช่องเป็นเพียงแนวทางให้ซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อจ้าเอา ลำลำรวยรวยถูกหวยรวยเบอร์จ้าสาธุสาธุค่ะ